สวัสดีค่ะ เจอกันกับนูนจิดาภาในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้นูนจะมาทำวิธีการแก้ผมหงอกเน้นเห็นผลนะคะ บอกเลยว่าวิธีนี้เห็นผลค่ะ ทุกคนเป็นวิธีที่ใช้ทำกันอยู่ในครัวเรือนนะคะ เพราะว่าคุณแม่นั้นแบบค่อนข้างจะมีอายุก็เลยต้องใช้แบบพวกปลอดภัย พวกสมุนไพรอะไรอย่างนี้นะคะ อย่างแรกเลยก็คือใช้อัญชันค่ะ อัญชันเนี่ยแล้วแต่ปริมาณที่เพื่อนๆมีอย่าน้อยจนเกินไปนะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ดอกนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วตามด้วยมะนาว มะนาวเนี่ยต้องไปหั่นก่อนนะคะ ไม่ต้องบีบน้ำบีบอะไรเนาะ หั่นให้เป็นชิ้นๆนะคะ นี่ค่ะ หั่นมาแล้ว สำหรับคนที่ไม่มีมะนาวนะคะ สามารถใช้มะกรูดได้นะคะ ใช้ หนึ่งถึงสอง ลูกนะคะตามด้วยนี่เลยค่ะ กาแฟดำนะคะ เนสกาแฟ หนึ่งช้อนค่ะ สำหรับหนึ่งหัวนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะจนเกินไปนะคะ เอาแค่หนึ่งช้อนก็พอ แล้วก็ตามด้วยน้ำค่ะ น้ำค่ะ ใส่ไปประมาณครึ่งแก้วนะ แล้วก็นำไปต้มให้เดือดค่ะ ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้ได้มาแล้วนะคะ เวลาที่ตั้งไฟเหลือน้ำแบบข้นๆนะคะ แล้วก็สีมันเข้มขึ้นนะคะทุกคน หนูได้เติมอันนี้ไปด้วยสีผสมอาหาร เมื่อกี้หนูลืมถ่าย หนูก็เลยเอามาให้ดูตอนนี้ การเติมสีผสมอาหารลงไปนะคะ มันทำให้พิกเมนต์ของสีเขาเรียกว่าความแน่นของโอ้ยเด็ก เขาเรียกว่าความแน่นของสีมันจะเยอะขึ้นนะคะ อันนี้จะใส่ก็หรือไม่ใส่ก็ได้ ถ้าเกิดว่าต้องการสีที่แบบมันจางๆลงหน่อย ความแน่นของสีน้อยลงหน่อยก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่ว่าถ้าอยากให้มันแน่นสีชัดๆนะคะ ก็แนะนำว่าให้ใส่ค่ะ ต่อไปก็กรองนะคะ ทุกคน กรองเอาเฉพาะน้ำของมันค่ะ เนี่ย ความแน่นของเม็ดสีนะทุกคน แบบแน่นมาก อืม หลังจากกรองเสร็จนะคะ ยังไม่จบนะคะ เดี๋ยวเราจะมีเติมอีกสักสองอย่างนะคะ หนึ่งก็คือเติมผงเฮนน่าค่ะ สองช้อน เสียงเด็กดังมากทุกคนขอโทษด้วยนะคะ ค่ะ สองช้อนนะคะ แล้วก็คนค่ะ โอเค ตอนนี้ได้แล้วระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็เติมเนี่ยค่ะ ไข่ลงไปนะคะ ไข่นะคะ เป็นตัวที่เพิ่มความชุ่มชื่นนะคะ เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผมนะคะ สูตรนี้ไม่เติมน้ำมันนะคะ น้ำมันเราจะใช้ในตอนหลัง เดี๋ยวหนูจะอธิบายวิธีการใช้ให้นะคะ คนอีกหนึ่งครั้งค่ะ ให้เขาเข้ากัน และสูตรนี้สำคัญมากเลยนะคะ ว่าขั้นตอนการผสมตอนหลังเนี่ยต้องระวังอย่าให้น้ำที่เราต้มเมื่อกี้นะคะ มันร้อนนะคะ ไม่งั้นไข่จะสุกเนาะ นี่ จากไปน้ำเหลวๆเมื่อกี้เห็นไหมคะ คนแล้ว แล้วก็เติมนี่ค่ะ Apple Cider อีกสองช้อนค่ะ สองช้อนโต๊ะนะคะ นี่ ตอนนี้เราได้แล้วนะคะสำหรับครีมที่เราจะใช้ในการปิดผมขาวให้กลายเป็นผมสีน้ำตาลอมแดง แล้วก็มันจะมีความเหลื่อมๆน้ำตาลอ่อนๆเล็กๆนะคะ หลังจากนี้นะคะจะไม่ใช้เลยนะทุกคน เราจะต้องเอาไปเก็บไว้ในตู้เย็นอีกหนึ่งคืนค่ะ วิธีการเก็บนะคะก็คือแรปนะคะ หรือว่าถ้าเป็นกระปุกมีฝาก็ใช้ปิดฝาได้เลยนะคะ ถ้าเป็นถ้วยแบบนี้ก็คือแรปค่ะ แรปอย่าให้อากาศเข้าไปนะคะแรปเขาค่ะ แล้วนำไปเก็บในตู้เย็นได้เลยนะคะ หลังจากหนึ่งคืนผ่านไปเราก็สามารถเอามาใช้ได้นะคะ วิธีนี้นะคะ มันสามารถทำให้ผมขาวเป็นผมสีน้ำตาลอมแดงได้นะคะ แล้วก็ข้อดีของเขาก็คือมันไม่มีสารเคมีนะคะ ใช้แล้วผมไม่เสียในระยะยาวเนาะ ส่วนข้อเสียก็คือเวลาเราหมักอ่ะ มันต้องใช้เวลาในการหมักนานทุกคนประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงกว่าผมจะกลายเป็นสีน้ำตาลแดงเนาะ หรือบางครั้งเราใช้ครั้งแรกมันอาจจะน้ำตาลแดงไม่ชัดเลย มันอาจจะเห็นเป็นเลื่อมๆนะคะ ต้องทำ สองถึงสาม ครั้งถึงจะเห็นชัดนะคะ แล้วก็เวลาการทำเนี่ยคือให้ทำอาทิตย์ละสองครั้งนะคะ เพื่อให้ผลของมันชัดขึ้น เม็ดสีมันยิ่งชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ส่วนการใช้แบบละเอียดละเอียดเลยก็คือหนึ่งสระผมนะคะ ครั้งแรกก็คือสระผมให้เปียกแล้วก็เช็ดผมให้หมาด หลังจากนั้นก็ชโลมด้วยตัวนี้เลยค่ะ ชโลมด้วยครีมมาร์กตัวนี้ พอชโลมเสร็จนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สามชั่วโมงหรือสองชั่วโมงก็ตามสะดวกเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ในระหว่างนั้นนะคะ เพื่อนๆต้องคลุมหมวกอาบน้ำด้วยนะคะ เพื่อป้องกันความอุ่นทำให้ผมเรามีความอุ่นและอุอยู่ข้างในนะคะ หลังจากสามชั่วโมงผ่านไปนะคะ เราก็ไปล้างผมด้วยน้ำเปล่านะคะ หลังจากล้างด้วยน้ำเปล่าเสร็จเราก็ต้องชโลมผมด้วยนี่ค่ะ Baby Oil หรือน้ำมันนวดผมที่เพื่อนๆมีนะคะ Argan Oil อะไรได้หมดนะคะ ชโลมแล้วก็นวดหนังศีรษะประมาณห้านาทีนะทุกคน หลังจากนั้นก็ไปสระผมนะคะ ลงครีมนวดได้ตามปกติค่ะ หลังจากใช้เสร็จทุกคนก็จะเห็นว่าผมมีความสลวยนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็สีก็เปลี่ยนนะคะ ครั้งต่อไปนะคะ ประมาณ สองถึงสาม วันก็เอามาใช้ใหม่นะคะ ใช้ประมาณสัก สามถึงสี่ ครั้งนะคะ จะเห็นการเปลี่ยนแปลงแบบชัดเจนค่ะ โอเคนะคะ วันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ วันนี้หนูไปก่อนแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ